สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับแผงโซลาร์เซลล์ หกร้อยสิบ วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์แผงนี้เลยนะครับ ซึ่ง มาชาร์จลงแบตเตอรี่แบตลิเธียมนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ที่ผมประกอบเองลูกนี้นะครับ แต่หลักๆที่จะมาอัปเดตให้ชมคือตัวนี้ครับ เป็นโซลาร์ชาร์เจอร์ราคาประหยัด ราคา สองร้อย กว่าบาท เป็นระบบ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่ ผมใช้เป็นตัวกลาง ในการชาร์จจากแผงใหญ่ลงหาแบตลูกนี้นะครับ หลังใช้งานจริงผ่านมาสักพักนะครับ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ กว่าๆผลเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับ ซึ่งตอนนี้ สถานะหยุดชาร์จนะครับ สถานะแผงแต่ไม่มีลูกศรแผงกระพริบคือไม่ชาร์จนะครับ แต่ว่าแผงยังต่ออยู่นะ ผมวัดโวลต์จากแผงดูนะครับ โอ้โห มาเต็มที่เลย สี่สิบแปดจุดสอง โวลต์เต็มๆครับ เพราะฉะนั้น ชาร์เจอร์ตัวนี้ก็เลยปิดการชาร์จไว้นะครับ นี่น่าจะเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งของโซล่าชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งผมใช้มาราคาแบบเบาๆเนี่ยหลายตัวก็ เพิ่งเห็นตัวนี้นะครับ ที่มีระบบป้องกันไว้ เสร็จแล้วผมก็ปิดเบรกเกอร์แผงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า แรงดัน แบตยังเหลือๆนะครับ มีต่ำตัดด้วยผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็เต็มต่อที่ สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้เคยทำคลิปไปแล้ว ชุดนี้ผมใช้กับคอมพิวเตอร์เป็นคอมพิวเตอร์ All-in- เก้าสิบ วัตต์ กับพัดลมเก่าๆตัวนึงนะครับ ชุดนี้เลย อยู่กลางสวนนะครับ ธรรมชาติบรรยากาศสบายๆ วันนี้วันศุกร์ก็ จับหุ้นไว้ ตั้งแต่ สอง สัปดาห์ ตอนนี้เขียวทั้งกระดานก็โอเค โอเคครับ ซึ่งโซล่าชาร์เจอร์ตัวนี้เนี่ยมันก็ มีข้อดีถ้าใช้อุปกรณ์ให้ match นะครับ ซึ่งผมได้ทดลองใช้งานมาสักระยะประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย โดยอย่างที่บอกไปครับชาร์จกับแผงใหญ่แผงนี้เลย หกร้อยสิบ วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็ชาร์จไปแล้วก็ดึงโหลดไปด้วยคอมพิวเตอร์ชุดนี้ สิ่งที่พบเจอระหว่างการใช้งานก็คือ แม้ระบบจะทำงานดีนะครับ ก็คือผ่านเลยแหละ ไม่เกิดปัญหาอะไร เพราะว่า ถ้าโวลต์มันสูงเกินเนี่ย ตัวชาร์เจอร์ตัวนี้ก็จะ มีระบบ safety ไว้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่า ในช่วงเวลาเช้าๆนะครับ ก็สามารถชาร์จได้ปกติ แต่ถ้าไม่ชาร์จก็คือในสถานะที่แรงดันมันสูง แรงดันจากแผงเนี่ยสูง อย่างที่ผมวัดให้ดูนะ สี่สิบแปด โวลต์ สูงเกินที่คอนโทรลชาร์จมันจะรับไหวก็จะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็จะกลับมาทำงานใหม่โดยอัตโนมัติเมื่อแรงดันลดลง ทำให้ระบบที่ผมใช้อยู่เนี่ยยังคงสามารถชาร์จแบตเตอรี่และจ่ายโหลดได้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งอันที่จริงไม่ควรทำนะครับ อันนี้ เอฟ ซี หลายท่านก็คอมเมนต์มาก็ถูกต้องนะครับ อันที่จริงแผงโซลาร์เซลล์ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ย ถ้าจะชาร์จลงแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์แบบนี้ ซึ่ง เป็นแบต ร้อย แอมป์ควรต้องใช้คอนโทรลชาร์จแบบ เอ็ม พี พี ที นะครับ ซึ่งจะมีราคาสูงกว่านี้ เพื่อจะ boost กระแสได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละ แต่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันถูกดี และผมก็ไม่มีโหลดอะไรที่มันมากมาย ใช้แค่คอมพิวเตอร์แล้วก็พัดลม ก็ยังใช้ได้ก็จะใช้ต่อนะครับ อันที่จริงเนี่ยควรติดตั้ง Step Down หรือว่า ดี ซี to ดี ซี Converter ด้วยนะครับ อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นการทดลอง ถ้าใช้ได้ต่อก็ใช้ต่อไปนะครับ ไม่ได้มี Step Down แต่อาศัยว่า ถ้า ชาร์จไม่ได้ก็แสดงว่า charger เนี่ยไม่รับแรงดันที่มันสูงเกินไป ก็จะปลดเบรกเกอร์ลง แต่ทางที่ดีควรใช้ Step Down ลดแรงดันลงมานะครับ หรือไม่งั้นก็เลือกเป็น เอ็ม พี พี ที Control Charge เพื่อรองรับแรงดัน Input ที่สูงนะครับ อย่างเช่น ห้าสิบถึงร้อย โวลต์ประมาณนี้ ก็จะทำให้ระบบมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ สรุปให้ฟังก็คือแผงโซลาร์เซลล์ หกร้อยสิบ วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยกับ solar charger ตัวนี้เป็นแบบ พี เอ็ม ดับเบิลยู สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ ราคา สองร้อย กว่าบาทเนี่ยแม้จะไม่สมดุลกันนะครับในเชิงสเปค แต่ว่าสามารถชาร์จลงแบตเตอรี่ลิเธียม ร้อย แอมป์ได้ และโหลดก็ไม่เกินกำลังนะครับ ก็คือใช้โหลดแบบปกติก็ใช้ได้ทุกวันเหลือๆนะครับ ตั้งต่ำตัดไว้ที่ สิบสอง โวลต์ ก็ใช้ไม่ถึงสักที เปิดคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ตอนค่ำตอนกลางคืนเนี่ยก็ใช้แสงสว่างด้วย ประมาณนี้ สรุปก็คือสามารถใช้ได้ครับ เป็นแบบชุดเริ่มต้นก็ได้ ชุดศึกษานะครับ สามารถชาร์จลงแบต ร้อย แอมป์ได้ ถึงจะ boost กระแสไม่ได้ แต่ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่อันที่จริงเนี่ยสำหรับใครที่มีแผง ห้าสิบ วัตต์ ร้อย วัตต์ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งแผงทั้งหมดที่ผมมีเนี่ย ก็แบ่งมาใช้ ชาร์จลงแบตลูกนี้ด้วย ส่วนที่เหลือก็ใช้กับปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ก็ทำเป็น สอง ระบบทั้งปั๊มน้ำทั้งชาร์จกับแบตตัวนี้ใช้กับคอมพิวเตอร์ สรุปก็พอใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าจะปลอดภัยจริงๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ ดี ซี to ดี ซี Converter หรือว่าตัว Step Down หรือจะให้ดีเนี่ยก็ใช้เป็น เอ็ม พี พี ที Solar Charger นะครับที่รองรับแรงดันสูงๆ ก็จะมีความเสถียรมากกว่านี้ แต่อย่างที่บอกครับ ตัวนี้มันประหยัดมันถูก แล้วก็มันสามารถใช้ได้ ผมก็ยังใช้ต่อไป เพราะว่าไม่ส่งผลเสียต่ออุปกรณ์อะไรสักอย่างเลยนะครับ แรงดันที่มันเกินมา Solar Charger ก็จะไม่รับก็คือไม่ชาร์จนะครับ ตัดการชาร์จออกไป อันนี้ก็น่าจะเป็นระบบ safety ของ Solar Charger ตัวนี้ พอแรงดัน สมดุลก็จะชาร์จได้ตามปกติก็โอเคครับ ถือว่าไม่เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์สำหรับ charger ตัวนี้ที่ผมเคยใช้มานะครับ ผมก็ใช้มา ในราคาหลักร้อยเนี่ยก็หลายชิ้นเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับชุดอุปกรณ์นอนสวนนอนนาในราคาเบาๆ มีแผงใหญ่ก็ชาร์จได้ แต่ก็ไม่แนะนำถือว่าอัปเดตให้ชมครับ กับแผง หกร้อยสิบ วัตต์ ชาร์จผ่านโซลาร์ชาร์เจอร์ราคาประหยัดตัวนี้ สวัสดีครับผม